สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนครับทั้งช่องครับ มารับชมต่องวดครับท่านผู้ชมครับครูบานะครับ เพิ่งไปซื้อถังแก๊สกับหัวแก๊สมาพี่น้อง นะครับผม พามารับชมครับครูบางวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่น้อง สองงวดแล้วนะครับงวด ศูนย์หก เจ็ดหนึ่ง นะครับตรงๆงวดที่ผ่านมา หนึ่งเก้า ตรงๆชุดเต็มของครูบาครับชุดที่ครูบาให้ต่องวด นะครับ พามารับชมน้ำกันครับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก พี่น้องมาหอดมาถึงแล้วครับนะครับมาฟังน้ำกันครับ ครูบาจะให้จะเน้นชุดไหนนะครับผม กราบนมัสการครับครูบา
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผมถวายปัจจัยครูบาทำบุญขอบคุณครับ สาธุครับผม งวดที่ผ่านมานี่เนาะครับท่านผู้ชม ครับสังเกตนะครับเนาะมาตัวครูบาไม่เน้นได้พี่น้องเด้อ มา หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าตรงๆชุดเต็มพี่น้อง โค้งสุดท้ายนี่บ่าวเท่ากะเอาชุดเต็มให้เบิ้งอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับช่วงโค้งสุดท้ายที่ครูบา ครับ ครูบาให้โค้งสุดท้ายบ่าวเท่ากะให้ชุดเต็มครูบาให้เบิ้งไว้นํ นะครับให้สังเกตเลขติดครูบา เอฟ ซี ว่า นะครับเนาะเข้าในชุดเต็ม เข้าหนึ่งเก้าตรงๆงวดก่อนกับศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่ง ครับเอาครูบาได้ตองงวดนะครับผม
อืม งวดนี้จะสิเป็นอะไรมันได้ตัวเก่าอีกเด้
ได้ตัวเก้าหรือเปล่าครับผม
แม่น
ครับ เลขติดนะครับ เจ็ดแปดเก้าครับท่านผู้ชม
เลขที่เจ็ดแปดเก้างวดนี้
ครับ เอาเลขสูตร ชุดเต็มเลยครับครูบาผมมาชุดเต็มนี่มามาตรงๆนะครับสองงวดแล้วครับพี่น้อง ชุดนี้นั่นหมายครูบาครับ ไอชุดที่ครูบาเขียนให้เนี่ยครับผม
ชุดหนึ่งชุดสอง
อ่าครับหาเป็นเด็กเบิงโตประกบ
ตัวนี้บ่เอาแล้วตัวนี้
ครับ
ชุดชุดชุดแรก บ่เอาเพราะมันพิษมาสองสามงวดแล้ว
ครับ ชุดแรกสองสามสี่เน้นบ่ครับผมครูบา
แม่น
ครับ
เจ้าชุดใหม่ให้ กับชุดที่ยังบ่พิษนี่
ครับ
แต่มันก็ได้ตัวเดียวกันคือเก่า
ได้เจ็ดแปดเก้าอันนี้ชนกันครับผม
มันเป็นสูตรสองนี่คือเสียเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่เลย
ชุดสอง ครับ
สูตรตัวนี้ สาม
สาม สี่ห้าโอ้ครับ
เจ็ด
เจ็ดสาม
สาม
เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นี่ครับพี่น้องชุดเต็มคู่บาตรงๆเลยพี่น้องครับ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ครับผม ใส่สิบหกใช่ไหมครับครูบาสิบหกพอคอ
อืมน้อยๆเอาจักอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
วิ่งแท็กซี่วิ่งตัวไหนอ๋อวิ่ง
วิ่ง <laughs> ครับมาตัวร่องนะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ครูบาให้วิ่ง โอ้วิ่งนี่ตัวตัวที่ครูบาให้วิ่งบ่เข่าพี่น้องมาเข่าเก่าพี่ครับมาเข่าเลขติด
บ่บ่เข้า
เจ็ดแปดเก้านะครับ เลขวิ่งนี่คือว่า <coughs> นี่ครับผม เอฟ ซี ครับ เลขวิ่งนี่บ่เขาแต่ว่าเขาสังเกตให้ยึดเลขติดได้พี่น้องเด้อ
อืมเอาเลขติดเลขวิ่งนี่มันบ่แน่นอนหรอก
เลขติด ครับ อ่าเลขติด
เพราะมันมาแบบนี้มันนั่น อันนั้นครูบาเลยนึกว่ามันสิบ่มาก็เลยว่าสิบ่เอาเก้า
<laughs>
มันก็ยังมาคือเก่า
เก่ากับหนึ่งมาเอาให้คู่บาว่าจะคัดให้จะวิ่งเพื่อท่านผู้ชมจะ เอาตัวที่คู่บาเด่นไป แต่ว่าโค้งสุดท้ายคู่บาก็ไปเน้นชุดชุดลักเก่าที่คู่บาเก่าซีงวดที่แล้วนะ
อืมเก้าเก้าสี่มันมันเป็นสี่เก้ามัน
ครับ นั่นเป็นซีเก่าอืม
ว่าหนึ่งสิบ่มาครูบาก็เลยมันมาหนึ่งครูบาก็เลยบ่นั่นให้
ครับ
เก้ามาดูแล้วเก้ามาแล้วเปลี่ยนมาทางนี้เนาะ แต่ว่าเลขวิ่งเลขอันนี้บ่ต้องกันนักก็ได้ดอก
อ่าเนาะคู่บาให้เบิ้งในเหล็กติดเอาเนาะคู่บาเนาะ
อ่า ผู้ใดมากก็คือจับเอาในเลขติดดีกว่าแน่นอน
ครับ อืม ครับผม วิ่งเจ็ดคู่บาว่า เอาลักที่ชอบคู่บา
ถ้าเจ็ดนี่มันสิมีอยู่ <coughs> เอาตัวนี้กับตัวนี้
อืม
เจ็ดสี่
ชอบสองคู่เจ็ดสี่กั้บเจ็ดห้าเนาะค่ะ
โอ ครับ เจ็ดสี่เจ็ดห้า
แต่ว่าถ้าถ้าเก้าถ้าเก้ามันมาก็คือสิมีเก้าตัวเดียวนี่
เก้าได้คู่บา
เก้าสาม
นี่
โอ้ถ้าเก้ามาคือเก้าสาม
แน่น
ถ้าหลักเก้ามาเก้าสาม
ถ้าเก้ามาสิเป็นเก้าสาม
อืม ครับผม
ถ้าตัวกันตัวกันอีกตัวหนึ่งมันสิเป็นอันนั้นเนาะ
ครับ โอ้สามศูนย์จะมากงวดนี้บอกคู่บา
อืมสามศูนย์
แม่น
งวดเมื่อกี้ดังคักสามศูนย์ โอ้พูดพูดถึงถักตกกันนะพี่น้องเด้อถามประมาณในชุดนี้คู่บาวาสามศูนย์ อืม กัน จังไดครับคู่บาอันนี้คืออยู่นอกสูตรบ่ครับผม
นอกสูตร
นอกสูตรพี่น้อง
อืม
อืม ถ้าผู้ใดมักตัวเดียว
มี อืมถ้าตัวเดียวมีตัวนี้กับตัวนี้
ครับ เก้าสามสามศูนย์
อืม
อื
พอ
เก้าห้านี่
ม
กันว่า
บ่เด่นบ่ค่ะครูบา
บ่บ่น่านะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าครูบาว่าสี่สี่กับสามมันสิมาดีกว่า
ครับ
ค่ะ
สี่กับสามจะมา เน้นคือเจ็ดสี่เจ็ดห้าพี่น้อง ครับตัวกันคือเก้าสามกับนอกสูตรคือสามศูนย์เท่านั้น สามศูนย์นี่ตัวนอกสูตรด้วยพี่น้องคู่บาว่า
ตัวนอกสูตร
ครับ อืม
เพราะว่าเลขควรจะมาเลขศูนย์นะถ้าศูนย์นั้นของครูบามันสิมีแต่ศูนย์สามตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
งวดนี้
ถ้าศูนย์มาเป็นได้แค่สามศูนย์
อืม
นะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งเอา
เอาคู่บาวงให้นะครับสองตัวนี้มาครับถ้าวง
นะ
นะครับวงตัวเน้นให้นะครับผม วงตัวเน้นไปเลย
มันยังบ่อยากวงปานใดนะ เพราะเลขนี่มันนั่น ตามครูบาเฮ็ดเบิ่งนะมันศูนย์
ครับ
ศูนย์นี่มันสิมานี่ศูนย์กับเก้านี่
ครับ ได้เก้าศูนย์หนึ่งบอกครูบา
นี่สูตรตัวนี้มันสิได้เก้าศูนย์หนึ่ง
ได้เก้าศูนย์หนึ่ง
เออตัวนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง ครับแต่ว่าครูบาพอจับเดือนเก้าจับเดือนเจ็ด
งวดก่อนนะมันได้เจ็ดแปดเก้าตัวนี้ตัวนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ ครับ แต่ว่ามะก็เลยได้เจ็ดแปดเก้าอีกบอกครูบางวดนี่
งวดนี้สูตรที่บ่เคยพลาดนะคือเจ็ด
ครับ
เลขติดนี่เจ็ดื
อ มเจ็ดแปดเก้าสูตรนั้นที่บ่เคยพลาด
เจ็ดแปดเก้าคือเก้า แม่นนี่
ครับ อืม
กว่าซัวเลยล่ะ
อืมเอา
แต่ว่ามันมันแค่เขาจิจับคู่
ครับ
ตัวนี้ให้บ่ถึกไว้ง่าย
เอาไปยังครู่บาวงเน้นไปเลย <laughs> อ๋อเอาไปเน้นที่เก้าสามเลยครู่บา
อืมจับเก้าสามดีกว่า
นี่ ครับผม
จับสองตัวนี้ที่ที่มักอันที่ครูบามักได้นี่
ครับผม นี่ท่านผู้ชม
ถ้าถ้ามันมาสี่ถ้าลอยมาสี่ก็คือมีตัวนี้
เจ็ดสี่ ครับครูบา
นี่
เอา เนาะครับท่านผู้ชม
เจ็ดสี่เจ็ดห้า ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แล้วแต่ผู้มักเนาะครูบา
เอออ่ะวงกลมให้แค่สองตัวนี้ละ
ครับผม อ่าพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าให้เบิ่งเอาเพราะมันเป็นสูตรเต็มแล้ว
ครับส่วนมากจะมาตัวครู่บาบริวงเด้อพี่น้องเด้อเอานี่งวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ยังงงเด้อพี่น้องเด้อครับ เลขเนี่ยครู่บาจะเน้นที่เลขติดครับงวดที่ผ่านมาทุกงวดนะครับเลขติดมาตลอดเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าครู่บานี่จับตัวเด่นไม่ให้ซื้อครับ กับมีจับมากกับมีตรงแน่นะครับแต่ว่าครู่บาเน้นที่ เลขติดพี่น้อง นะครับผม เดี๋ยวงวดที่ผ่านมามาตัวร่องมาชุดเต็มนี่พี่น้อง งวดก่อนกับชุดเต็มมาทั้งบนทั้งล่าง งวดที่ผ่านมาหนึ่งเก้าตรงๆชุดเต็มนะครับเนาะชุดสรุปโค้งสุดท้ายบ่าวเฒ่าเก่าชุดนี้เทียบให้เบื้องน้ำวานี่ชุดเต็มนะครับเนาะ ครับชุดที่ครูบาตัดให้นี่ น้อยโตครับอันนี้ชุดเต็มเข้าชุดเต็มแล้วพี่น้อง ครับอันนี้ชุดตองงวดที่กันนี่ครับผม ครับเลข
แต่ว่าคันมามันสิมาตรงเลยนะมันสิบ่ค่อยเป็นเลขกลับ
แมนครับผมมาตรงๆ
มันสิเข้าเข้าตรงโลด
ครับ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมครับเลขติดของครูบานะครับเจ็ดแปดเก้าครับถ้าวิ่งวิ่งเจ็ดนะครับหรือผู้ใดมักแปดมักเก้าก็อยู่ในชุดเลขติดได้เลยครับผม
คือว่าหาหาตามอาจารย์ใดก็ได้ขอให้แต่มันติด ติดสามตัวนี่ก็คือคัดออกโลดหั้นนะ
ครับนี่
คัดออกมาไว้ซื้อ
ครับครูบาย้ำให้แล้วนะพี่น้องเนาะครูบาประกบกับสูตรสองพี่น้องสูตรหนึ่งตรงกันสูตรสอง สาม สี่ ห้าจับได้ก็ได้เก้าคู่ครับเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้ามาได้ทั้งบนล่างด้วยพี่น้องเด้อเน้นตรงๆแต่ผู้ใดมากลับกับกันไว้นะครับท่านผู้ชม บอรอนะพี่น้องเนาะ
ส่วนมากมันสิออกมามันสิตรง
มาตรงๆเลยครูบาว่าครับท่านผู้ชม
แม่
ตัวที่ครูบาชอบนะพี่น้องครับ เจ็ดสี่เก้าสามท่านผู้ชมเจ็ดหากระเด็นให้กัน กับแต่ว่าตัวกันคือ นอกสูตรพี่น้องสามศูนย์
มีเปอร์เซ็นต์ได้สามศูนย์
มีเปอร์เซ็นต์ครูบาวาตัวนี้สามศูนย์นอกสูตร
อืมศูนย์งวดนี้อาจสิโผล่
ศูนย์กับหนึ่งมาครูบา
เพราะว่าหนึ่งนี่คือสิบ่มาเลยล่ะ
<laughs> ครับผม
เพราะเพราะมันมาสองงวดแล้ว
อืม เอาท่านผู้ชมพี่น้องแคปหน้าจอ
อืม เพราะว่า ตัวนี้มันก็ติดศูนย์คือกันศูนย์หนึ่งสองแต่ว่ามันมันผิดสามเทื่อแล้วก็เลยว่าบ่อยากกล้าเอามาใส่
ครับ ครับ
แต่ว่ามันติดติดในสามสูตรนี่ศูนย์
ครับ ครับ
ก็เลยว่าถ้ามาศูนย์นี่คือมีสามศูนย์ตัวนี้
สามศูนย์
แม่น
หรือผู้ใดมักศูนย์คือครูบาว่าอีกตัวหนึ่งครับจับใส่เจ็ดแปดเก้าได้เลยเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์
อ่า
เนาะครูบาเนาะ
แม่น อาจจะมาใส่นี่ก็ได้
ครับ เอาครับกราบขอบคุญขอบคุณครูบาครับท่านผู้ชมครับ ครับขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นคนยืนครับคิดสิ่งไหนคิดหวังสิ่งใดขอสมปรารถนาครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ